ดูเพื่อนๆ กระเทียมครับ สี่หัวครับ 120 บาทกันเลยครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ นายจ้างจะพาไปเที่ยวห้างครับผม อ้าว หนึ่ง สอง สาม เย้ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ห้างบิ๊กครับ เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโซนของภาคเหนือแล้วนะครับ ของประเทศอิสราเอลครับผม 1 เดือนนายจ้างจะพาเรามาหนึ่งครั้งนะครับ ฉะนั้นเราต้องซื้อของให้ได้ ให้อยู่ได้ครบ 1 เดือนครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ผักชีลาวครับ กำละ 40 บาทครับเพื่อนๆ ตีเป็นเงินไทยครับ เราก็จะมาดูผักชีไทยนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็มัดละ 40 บาทครับเพื่อนๆ ส่วนขิงนะครับเพื่อนๆ โลละ 300 บาทกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ส่วนแตงนะครับเพื่อนๆ โลละ 60 บาทกันครับเพื่อนๆ ที่ห้าง เรามาดูมะเขือเทศนะครับ โลละ 70 บาทครับผม ส่วนแครอทนี้ถุงละ 40 บาทครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาดูอาหารแช่แข็งนะครับเพื่อนๆ ว่าโลละเท่าไหร่ ตัวนี้เขาเรียกว่าน่องมั้งครับ ก็จะโลละ 29 เชคนะครับ ก็จะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณโลละ 300 บาทครับผม ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับสำหรับเนื้อวัวครับ และเราก็จะมาดูน้ำมันกันนะครับเพื่อนๆ น้ำมันที่นี่ตกลิตรละ 100 บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยครับผม เนื้อที่ประเทศนี้นะครับ เขาจะไม่ขายกันทั่วไปนะครับ เขาจะถูกหลักอนามัยครับ เขาต้องขึ้นห้างอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ เขาจะไม่มีขายเหมือนกับบ้านเรานะครับ ตามตลาดนงตลาดนัดครับผม และแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ เนื้อครับ โลละ 900 บาทนะครับ ซื้อมา 2 โล 4 ขีดนะครับ ตีเป็นเงิน 2,200 บาทครับเพื่อนๆ แซลมอนครับ จากประเทศนอร์เวย์ครับเพื่อนๆ โลละ 900 บาทกันเลยทีเดียว เรามาดูปลานิลในห้างนะครับ ว่าโลเท่าไหร่ครับ นี่นะครับ ปลานิลครับ โลละ 300 บาทกันเลยทีเดียวครับในห้างครับ และแล้วเราก็จะมาดูโซนไข่นะครับเพื่อนๆ ไข่เบอร์ L ครับ แผงละ 30 เชคนะครับ หรือตีเป็นเงินไทย 300 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อแผงครับ เรามาดูกันนะครับ ในโซนของน้ำตาลครับผม โลละเท่าไหร่นะครับผม ประมาณโลละ 50 บาทนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าถูกครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทยครับ เรามาดูน้ำตาลทรายแดงนะครับ โลละ 180 บาทกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ เราก็จะมาดูในโซนของฮอทดอกนะครับ ก็จะแพ็คละ 28 บาทครับผม ก็ประมาณนี้ก็ 280 บาทนะครับเพื่อนๆ น้อง มีบักพร้าวน้ำครับจากไทยแลนด์ครับผม หน่วยละ 160 บาทกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง นี่นะครับ เราจ่ายเงินครับ เราก็จะใส่รหัสเข้าไปครับ สี่หลักครับ
นี่แหละเบิ่ง
เดี๋ยว เอากด กด กดเลยครับ สี่หลัก กด Enter ด้วย นั่นแหละ เขียวๆ นั่นแหละ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับผม แค่นี้แหละครับ มาดูกันนะครับ บิลที่เราจ่ายไปวันนี้ 1,088 บาทครับผม ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ รถเข็นคันนี้ก็จะมีมูลค่ากว่า 11,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ